โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวต่อนะครับ ตัว Matebook 14 ตัวนี้ Matebook 14 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ให้ความละเอียดหน้าจอถึง 2K นะครับ แล้วก็ sRGB 100%ตัวสเปคนะครับ จะมีสเปค AMD และ Intel นะครับ ตัวสเปค AMD ตอนนี้จะให้แรมมา8 GB นะครับ ก็ถือว่าโดนตัดสเปคลงไป8 GB เหมือนกัน พอตอนแรกเป็นแรม 16 เนาะสำหรับคนที่ดูมาราคา 25,000 ซึ่งตอนนี้ของหมดแล้วขาดตลาดด้วยฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์คือ ไม่มีการผลิตแล้วก็ขาดตลาดกับบวกกับทรัพยากรราคาขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยได้แรม8 GB แบบ Dual Channel On Board นะครับ ตัวนี้ได้ SSD 512 GB นะครับ เป็นแบบ M.2 NVMe และก็กราฟิกเป็น Radeon Vega ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ CPU Ryzen 5 4600H นะครับ รหัส H เนี่ยถือว่าแรงมากเลยทีเดียว ตัวนี้ประกันนะครับ 2 ปี Warranty และระบบปฏิบัติการเป็น Windows 10 นะครับ ของแถมก็จะมีกระเป๋าและเมาส์ไร้สายให้นะครับ ราคาอยู่ที่ 27,990 ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษให้ด้วย ในกรณีที่ว่าเราใช้ฟังก์ชันเต็มพิกัดเนาะ เนี่ยครับ โหมดสลับโหมดเป็นประสิทธิภาพในกรณีที่ว่าเราต้องการฟังก์ชัน Boost Performance นะครับ ในกรณีที่เราใช้งานหนักๆ ก็ตอบโจทย์เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นงานตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปภาพหรืองานกราฟิก ที่ว่าต้องใช้ค่าสีตรงความละเอียดสูงๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ Core i5 นะครับ RAM 16 GB นะครับ ก็จะแรงกว่า แล้วก็ได้กราฟิก Iris Xe ด้วยนะครับ เป็นตัวใหม่ Color นะครับ เป็นแบบ 100% sRGB นะครับ ตัวนี้ touchscreen ด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บในกรณีที่ว่าเราอยากแคปหน้าจอเนาะ สังเกตได้เลย ตัว Matebook 14 ตัวนี้จะแคปหน้าจอได้ด้วย ขออภัย โอเค เป็นการแคปหน้าจอที่ไม่มีรุ่นไหนกล้าทำนะ 2K แคปหน้าจอได้ด้วยปึ๊บ วงตามที่เราต้องการเลย เป็นการแคปหน้าจอได้เลยนะครับ โดยที่เราแบบไม่ต้องกด print screen อะไรให้ยุ่งยากนะครับ เราแค่ใช้ 3 นิ้ว 3 นิ้วเนี่ย เปิดลงมาแคปหน้าจอได้ละ และที่สำคัญนะครับ ตัวเสียงถือว่าโอเคเลยทีเดียว เดี๋ยวนี้ผมพาลองเสียงเนาะ
Try not to lose your power. I know you didn't choose to change. You might not wanna
เสียงถือว่าใสนะครับ แล้วก็ดูกว้างๆ ไม่ทื่อเกินไปนะครับ เสียงจะใสแล้วก็กว้างด้วย
strange.
หลักๆประมาณนี้ สำหรับที่ชาร์จนะครับ เป็นแบบ Type C นะครับ 65 วัตต์ supercharger นะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นแบบ Type C สามารถชาร์จร่วมโทรศัพท์และแท็บเล็ตได้ด้วย ทุกรุ่นทุกตัวของหัวเว่ยตอนนี้เขาให้เป็นแบบ Type C มาเลยนะครับ ก็ฝากไว้ ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ มีสแกนนิ้วมือ แล้วก็ตัวกล้องนะครับที่ให้ความปลอดภัย ก็ฝากไว้นะครับ ทั้ง2รุ่นเลย 27,000 นะครับ 27,000 ตัวนี้แต่ไม่สามารถ touch screen ได้นะครับ บอกไว้ก่อน เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสเปคแบบดั้งเดิมเลย นะครับ และตัวนี้ หากสนใจหรืออยากได้หรือเอาไปใช้งานนะครับ ตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอ ก็แนะนำว่าเป็นตัวนี้เลย เพราะว่าค่าสีความละเอียดเป็นแบบ sRGB 100% นะครับ สำหรับคนที่เอาไปใช้งานแบบจริงจังเลย หรืองานที่ว่าต้องใช้ค่าสีตรงและสีชัดด้วยนะครับ Matebook 14 นะครับ หน้าจอความละเอียดคมชัด 2K IPS นะครับ ฝากไว้ สำหรับรีวิวคงมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับที่ IT City The Mall โคราช หรือโทรเบอร์ 044-393-433 ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีคนรับสายอยู่ตลอดเวลา หากเกิน 3 ทุ่มไปแล้วก็คงไม่มีใครรับนะครับ แจ้งไว้ก่อน เวลาทำการนะครับ อยู่ที่ 4 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะครับ โอเค ครับ สวัสดีครับ